ขอฝากน้องๆช่วยกด Subscribe และสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ แล้วไปรับชมกันเลย
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่นายไม่ได้มาสอนวาดรูปนะ แต่มาสอนพับกระดาษ นี่พี่นายจะมาพับรูปอะไรเอ่ย เราไปดูกันดีกว่านะ โอเค มาตอนแรกนะครับ พี่นายได้กระดาษตรงยาวมานะ แล้วพี่นายจะทำให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส โดยการพับแบบนี้นะ แล้วเราก็จะได้ รอยตรงนี้มา เห็นไหม ซึ่งรอยเนี่ย เราใช้ในการ แบ่งเพื่อ พอฉีกปุ๊บ มันจะกลายเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส พี่นายดูพี่นายใหม่นะ พับปุ๊บนี่ เนี่ยทับไว้ แล้วก็พับขอบนะ แล้วพี่นายก็ฉีก พอกางออกมาก็จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับ คราวนี้พี่นายพับสามเหลี่ยมแล้วก็พับครึ่งอีกรอบนึง ครับ พอได้อย่างนี้แล้วนะ ได้อย่างนี้แล้วพี่นายก็จะกดตรงกลางครับ เพื่อให้มันกระดกขึ้นมาแบบนี้ เห็นไหมสันมันจะกระดกขึ้นมา จับตรงนี้มาชนกันครับ จับชนกันนะ แล้วก็ กดตรงนี้ ทำไม กดให้ชนกันนะ พับขึ้นมาอย่างนี้ครับ แล้วก็ พับมาชนกันอย่างนี้ แล้วเราก็รีดขอบ รีดมุมครับ ก็จะได้แล้วแบบนี้ เรามาทำด้านนี้อีกด้านหนึ่งครับ ทำให้เสมอกันนะ เรากดครับ กด รีดเลย โอเค พอได้อย่างนี้แล้วนะ จะมีด้านที่กางได้แบบนี้ กับด้านที่กางไม่ได้นะครับ เราหันตูด อันนี้คือตูดนะ หันตูดไป แล้วเราก็ พับ อันนี้ขึ้นครับ กลับด้านครับ แล้วก็พับเหมือนเดิมครับ แล้วกางออกครับ พอได้งี้ปุ๊บ พี่นายก็จะการ ทำให้มันโป่งครับ โป่งนะ นายก็จะจับมุมตรงเนี้ย มุมแข็งๆเนี้ยครับ หักเข้ามาครับ หักเข้ามาเพื่อที่ให้ตรงนี้นะครับ ขอบชนกันครับ ขอบตรงนี้กับขอบข้างล่างเนี่ย ให้ตรงกันครับ มันจะเกิดเป็นแหลมๆแบบนี้นะ พับไปครึ่งเดียวพอครับ ให้เสมอกับตรงนี้พอนะ แล้วก็กดไว้ครับ แล้วก็ข้างนี้อีกอันหนึ่งทำเหมือนกัน เราเน้นตรงนี้เป็นหลักครับ โอเค พอได้แบบนี้แล้วนะ เนี่ยก็จะ กดตรงนี้นิดนึงครับ กดตรงนี้นิดนึง กดตรงตูดนะครับ แล้วก็พับไปครับ พยายามจับประคองตรงนี้ให้เรียบร้อยนะ จับประคองนี้ แล้วก็ให้ตรงนี้เป็นปลายแหลมครับ พอได้อย่างนี้แล้ว ทำเหมือนกันอีกด้านหนึ่งครับ พอพับแบบนี้ไม่ยากครับ เพราะค่อนข้างพับเหมือนกัน ทั้งสองด้านก็เลยไม่ยากมาก แบบนี้เหมือนกันครับ เหมือนเดิมก็คือ กดให้แบนครับ เพื่อให้มุมปลายๆเนี้ย แหลมนะครับ พอได้ครึ่งตามตรงนี้แล้วนะครับ เหมือนกัน ก็คือ พับลงไปด้านนู้นครับ จับปลายให้ตรงครับ แล้วก็กดเลย พอได้แบบนี้นะครับ เรามาพับตรงนี้ครับ ตรงกลางนี้นะครับ พับเข้ามา พับเข้ามาครับ ชนกัน แล้วก็อีกด้านหนึ่งครับ แบบนี้เลย เหมือนกันครับ เหมือนเดิม ครับ พอเสร็จแบบนี้แล้วนะครับ นายก็ เอาตรงเนี้ยแผ่นบนนะครับ กับแผ่นบนฝั่งนี้ พับเข้ามาหากันครับ แล้วก็รีดไปนะ รีด แล้วเราก็ทำด้านนี้เหมือนกันครับ เอาสองอันนี้ประกบกัน แล้วก็รีดครับ แล้วก็เอาด้านแฉกเดียวเนี่ยนะ พับลงมาครับ พับลงมาสุดเลยนี่รอยพับมันอยู่ตรงนี้นะครับ พับลงมาสุดเลย ด้านนี้เหมือนกันครับ โอเค พอได้แบบนี้แล้วนะครับ เราทำให้เป็นแบบนี้ นะ แล้วก็ จับแบบนี้เลย พับครึ่งครับ แบะออกมาครับ แล้วเราก็ ดันแผ่นนี้ขึ้นมาครับ แล้วก็แผ่นนี้ด้วย ตัวอะไรเอ่ย น้องทายสิ ดูนะ 1 2 3 นี่ กลายเป็นอะไรครับ ยังมองไม่ออกใช่ไหม พี่นายจะพับหัวลงมานะ นี่ดูวิธี อาออกนะครับ แล้วกดมันลงมาครับ กดลงมาปุ๊บเป็นอย่างนี้นะ ในบีบสองข้างนี่เข้าหากัน เป็นหัวนกแล้วครับ ปุ๊บปุ๊บนกบิน ทำให้คุณพ่อคุณแม่ดูนะ แล้วก็พี่นายมีลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งนะ ลองดูนี่ หาง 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 หางครับ ฟุบกลายเป็นหางนกครับ เกาะบนนิ้วได้ครับ นะ นี่ครับเป็นนก นี่เป็นนกแก้วนะครับ เหมือนนกแก้วไหม หางชี้ลงพื้นได้ หางชี้ขึ้นข้างบนก็ได้ครับ ไม่ก็พับอย่างนี้ก็ได้ ชี้ไปข้างหลัง โอ้ สวยงาม ไม่แพ้กันครับ แล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe พี่นายด้วยนะครับ แล้วติดตามกันต่อคลิปหน้า สวัสดีครับ